Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข้ามาใหม่ สี่ คันกันเลยทีเดียว ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปโคตรคุ้มนะคะ option ให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้ว ฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด รับชมรายละเอียดให้จบคลิปนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถ Toyota Cross เข้ามาใหม่ สี่ คัน เป็นตัว Hybrid Smart นะคะ ลูกค้าเครื่อง หนึ่งจุดแปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ลูกค้าสเปคเดียวกันเลย สี่ คันนะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ แนะนำรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งขนาดใหญ่ๆ option เนี่ยให้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดง สี่แสน กว่าบาทเกือบ ห้าแสน ลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ รุ่นนี้นะคะ เปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์ ค่าตัวเริ่มต้นเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดสามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะ เข้ามาให้เลือกถึง สี่ คันกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เป็นสีเทาออกมืดๆนะ เทาดำนะลูกค้า สภาพสวยๆเลย สีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า ตัวไฮบริดนะคะ ยังมี warranty จากศูนย์โตโยต้าเหลืออยู่นะ เพราะว่าแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยศูนย์เขารับประกันถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียวนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะลูกค้า warranty ยังเหลืออยู่นะคะ อีกประมาณ หกเจ็ด ปีนะ แล้วก็ระบบไฮบริดนะคะ เขารับประกัน ห้า ปีลูกค้า ระบบไฮบริดรับประกัน ห้า ปี เท่ากับว่ารถปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังมี warranty จากศูนย์โตโยต้าเหลืออยู่ทั้งตัวระบบไฮบริดแล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปเนี่ยใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะลูกค้า ให้ดูทะเบียนรถกันเลยนะคะ ใครสนใจทะเบียนคันไหนก็แจ้งติดต่อมาหานัดได้นะคะ คันแรกคันนี้นะ ป้ายทะเบียน หนึ่ง ขอไข่พอพาน หกเจ็ดสี่หก กรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้า ใครสนใจคันนี้ทักไลน์หรือว่าโทรหานัดได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนะส่งรายละเอียดของคันนี้ให้ดูนะอ่าต้องบอกเลยว่า สี่ คันนี้มันอ่าราคาพอๆกันเนาะถ้าเป็น สาม คันที่อยู่ในกล้องตรงนี้นะคะ ทะเบียน หกเจ็ดสี่หก กับ สาม เจ็ด แปด สาม สี่เก้าสองสาม สาม คันนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย สาม คันนี้ไม่อยู่ประมาณ แสนห้า แสนหก ประมาณนี้นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานการเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เขาเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้า สาม คันนี้จะไมล์ค่อนข้างสูงนิดนึงนะ ไมล์แสนห้าแสนหกนะคะ ลูกค้า ส่วนคันสุดท้ายคันนี้ทะเบียน ห้าสองแปดศูนย์ นะคะ คันนี้จะไมล์อยู่ประมาณ แสนสามหมื่นกว่าโลนะคะ ลูกค้าราคาโดดขึ้นมาแค่หมื่นเดียวเท่านั้นนะ ราคา ห้าแปดเก้า นะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหลักร้อยลูกค้าผ่อนต่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ ระหว่าง สี่ คันนี้นะ ใครสนใจคันไหนห้ามพลาดเลย เดี๋ยวพาดู option ของรถกันนะคะ ลูกค้า สี่ คัน option เหมือนกันนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูรายละเอียดข้างในนะคะ ลูกค้า ในส่วนของโลโก้ด้านหน้าคันนี้จะเป็นแบบโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ กระจังด้านหน้าก็ดีไซน์มาให้สวยงาม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว สันเหลี่ยมโคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนนะคะ เรื่องโครงสร้างเราการันตีให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทุกคันนะคะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คสภาพรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มีใบ cer ออกการันตีให้นะ รับรองว่าได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ body เหมือนกัน option เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นสเปคเดียวกันทั้ง สี่ คันเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า มือจับประตูสี่ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า กุญแจก็ได้เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบ Smart Entry ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ส่วน body ภายในของรถนะคะ คุมโทนสีดำนะลูกค้า body ภายในคุมโทนสีดำมือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบ central lock กระจกปรับออโต้สี่บานนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้ แล้วก็ไฟหน้าเปิดสูงต่ำได้นะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มาพร้อมกับตัว cruise control นะคะ ลูกค้า พวงมาลัย multifunction ที่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ปรับเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนโหมดเพลงได้ด้วยนะ คันนี้ไมล์น้อยสุดนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหลักร้อยนะ ประมาณหมื่นหมื่นสองร้อยประมาณนี้ลูกค้าต่างกันเล็กน้อยนะคะสำหรับอ่าสามคันนี้เนาะ ระหว่าง สาม คันที่ที่ที่เหลือนะคะ ต่างกันผ่อนต่างกันหลักร้อย คันนี้จะไม่น้อยสุดราคาก็เลยโดดขึ้นมาหมื่นหนึ่งนะคะ ได้ตัวจอ Android ด้วยลูกค้าจอใหญ่ๆจากโรงงาน Air Auto นะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆเลยนะ สภาพสวยๆนะคะคันนี้คันนี้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับรูระบายอากาศเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยถอดรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เป็นสีเทาสีสวยๆเลยนะ ลูกค้าสีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนะ ลูกค้าเบาะปรับพับได้นะคะเขามีฉากกั้นระหว่างห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารให้ด้วยนะคะนี่สภาพสวยๆเลย แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ทะเบียน ห้ ห้าสองแปดศูนย์ คันนี้ไมล์แสนสามหมื่นเจ็ดพันโล ไมล์น้อยสุดในบรรดา สี่ คันที่เข้ามานะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ ลูกค้าใครสนใจก็ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดิมๆทั้งคันกระจกเดิมทุกบานด้วยนะลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ มาดูคันถัดไปคันนี้ทะเบียน สี่เก้าสองสาม นะคะ ลูกค้า สี่เก้าสองสาม คันนี้สเปคเหมือนกันเลยนะ option เหมือนกันเพราะว่าเป็นรถปีเดียวกันนะคะ คันนี้มาดูภายในกันว่าเป็นยังไงบ้าง มีช้ำมีถลอกมีสึกหรอไหม อ่ะขออภัย เปิดประตู ร้องนิดนึงนะกุญแจไม่อยู่ตรงนี้ไม่ เรามาดูภายในของรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ ภายในก็ไม่มีช้ำไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน โลนะคะ ลูกค้าแท็กนัดหมายจากศูนย์โตโยต้ายังมีติดอยู่ตรงก้านน้ำฝนข้างในนะ ภายในก็สวยๆ option เหมือนกันนะคะ คันนี้ก็ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย นะลูกค้า รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ สเปคเหมือนกัน option เหมือนกัน ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อหานัดได้นะคะ ลูกค้าให้ดูป้ายทะเบียนอีกรอบหนึ่งนะ คันนี้ทะเบียน สี่เก้าสองสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้ทุกคันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าเพชรยนต์นะ ตอนนี้มี สาม สาขาเลยนะคะ ที่นัดถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ย คือสาขาหนึ่งนะ อยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนะคะ ส่วนสาขาที่สองนะลูกค้า อยู่ตรงเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้า ติดริมถนนเลย แล้วก็เพิ่งไปเปิดสาขาใหม่นะ สาขาสุวินทวงศ์นะคะ สาขาที่สาม ตรงนั้นเนี่ยใหญ่มากลูกค้ารถเยอะมาก แต่ว่าเป็นสต็อกรถเดียวกันนะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัดโดยตรงได้นะคะ มาต่อคันที่สามนะคะ คันนี้ทะเบียน สามเจ็ดแปดสาม กรุงเทพมหานคร คันนี้นะเลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน โลลูกค้า ไมล์แสนห้าหมื่นห้าพันโล ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ภายในก็ไม่ช้ำเท่าไหร่นะคะ ลูกค้ามีพวงมาลัยเนี่ยถลอกสึกหรอนะ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่ รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆกระจกเดิมทุกบานเช่นกันนะคะ ลูกค้า ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังไม่มีช้ำนะคะ เป็นรถ crossover อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานมากๆนะคะ เพราะว่าราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จาก หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ มีแค่คันแรกเท่านั้นที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนาะ เพราะว่าเลขไมล์น้อยสุด แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเลขไมล์นะ เลือกคันไหนก็ได้ลูกค้า สเปคเหมือนกัน option เหมือนกัน การันตีโครงสร้างให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ มาดูคันสุดท้ายคันนี้นะคะ ทะเบียน หกเจ็ดสี่หก กรุงเทพมหานครคันนี้นะคะ เลขไมล์คันนี้น่าจะเป็นคันที่ไมล์เยอะสุดนะ ไมล์อยู่ประมาณ แสนหกหมื่น กว่าโลนะคะ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดอ่านี่ไมล์แสนหกหมื่นสองพันโลลูกค้าแต่ก็เป็นรถหน่วยงานเหมือนกัน ภายในไม่มีช้ำนะนี่ถ้าให้เทียบระหว่างคันเมื่อกี้ไมล์แสนห้าหมื่นห้าพันโลอ่ะกับคันนี้ไมล์แสนหกหมื่นโลคันนี้เจ้าของน่าจะดูแลดีกว่านะคนใช้งานเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยๆนะโครงสร้างการันตีให้ทุกคันนะใครสนใจคันไหนนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ เข้ามาใหม่ สี่ คันนะ Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ warranty เรื่องระบบไฮบริดจากศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่ แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดก็ยังมี warranty จากศูนย์เหลืออยู่นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ เป็นรถ crossover นะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะคะ ลูกค้า ห้า ที่นั่งนะ ลูกค้าใครสนใจก็ห้ามพลาดต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ใครสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์นี้นะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ